ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวขนมอันนี้นะคะ ก็คือขนมนี้มีชื่อว่าเห็ดนางฟ้าทอดกรอบนะคะ ก็ ถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยมากๆค่ะ ก็คือรสนี้อร่อยนะ ก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ชิมเลยก็เพิ่งมาชิมนะคะ เมื่อกี้นั่นแหละทุกคนเออก็คือวันนี้ก็จะมารีวิวขนมอันนี้นะคะ ตัวแรกก็จะเป็นรสเห็ดนะคะ เป็นซองสีส้มแบบเป็นถุงสีส้มไปเลย อันนี้เป็นรสเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเจนะทุกคน ด้านในก็จะมีอันนี้ให้เดี๋ยวให้ดูนะ ทุกคนเห็นปะ มีน้ำจิ้มด้วยนะทุกคน ทุกคนน่าจะเห็นแหละหรือไม่เห็น <laughs> อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มนะคะ เขาจะมีมาให้อันเดียวเนาะ อันนี้เป็น โอเคค่ะ อันที่สองจะเป็นรสต้มยำนะคะ นี่รสต้มยำ อันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เกือบจะหมดแล้วแต่เหลือไว้อยู่นะคะยังพอเหลือถ่ายคลิปอยู่ อันนี้ก็เป็นแบบ ยังไงเหมือนแบบเป็นรสแบบผสมผสานกันนะคะ ก็คือแบบนั่นแหละ อันเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านในแล้วกัน ด้านในเป็นอย่างนี้นะ ก็คือเรากินจนจะหมดแล้วทุกคนก็เลยแบบ ลืมไปว่าต้องมีแบบรีวิวไงก็เลยไม่รู้ <laughs> ก็เกือบหมดแหละทุกคนก็ โอเคเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตขนมสองตัวนี้นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มวันไหนก่อนก็เอานี้ละกันเพราะว่าอันนี้ก็ถ่ายมาแรกแล้ว <laughs> นั่นแหละเออ นี่นะจะเป็นเหมือนเห็ดเลยนะทุกคน เห็นปะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแบบว่าไม่มีจิ้มกันเลยนะ มันจะออกรสชาติแบบจืดๆอะแบบไม่ได้ เอ่อจิ้มอะไรเลยอะทุกคนก็ พี่ว่าต้องจิ้มแล้วแหละ <laughs> อาจจะเหมือนในรูปภาพด้านหลังอะ ที่เขาบอกให้จิ้มอะนะ อันนี้ก็อร่อยนะ อันอันนี้ก็อร่อยอยู่นะพอสมควรอยู่นะคะ โอเคค่ะไปต่อ อันนี้ก็เลยรสต้มยำนะคะ ดู เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตาก่อนละกัน หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้มันจะออกรสชาติแบบเผ็ดๆนิดนึงแล้วก็เปรี้ยวนิดนึงก็คือแบบมันผสมผสานกันอะนิดนึงนั่นแหละ ก็อันนี้นะคะก็ ถามว่า สองรสนี้นะคะชอบอันไหนมากกว่า ชอบรสนี้ค่ะ <laughs> รสนี้นะคะมันอร่อยดีมันเผ็ดเผ็ดแบบยังไงไม่รู้แล้วก็อันนี้นะคะก็ยังไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มเลยก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนก็ ใครที่อยากกินหรือว่าใครที่อยากลองกินอะไรประมาณนี้หรือว่าอยากซื้อแล้วก็สามารถไปติดต่อที่อายุได้เลยนะคะหรือเดี๋ยวเราจะเขียนตรงนี้ไว้ให้เนาะโอเคเดี๋ยว ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะคะบ๊ายบาย